คนแรงมาจากไหนกันเอามาเอามาไอเดร้องทีเดียวเอมาเอามายามาเอามาเอามายเอามาเอามาเอามายเอามาเอามาเมาเอามเอามาเมายเอ แล้วควมีน้องออะไรีบ้พ่ี่ใรทุกคนเอาปนอง่โอเคขอบคุณนะครัอให้ความสุขนี้นะครับสะท้อนกลับไปให้แฟนครับเป็นหนึ่เท่าล้านเท่านะครับผมขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงนะครับการเงินหลมาเทมานะครับนะครับแฟนรักแฟนหลงนะครับใครอยากมีใครอยากมีลูกขอให้มีเนาะใครไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งมี

อะไรเอาเสีงอะไรเลือดิวพี่ด้วยนะจริงเรอเขาฝึเหรอ